สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการตอบคำถามภายในเพจกันดีกว่า มีคนทักมาถามเยอะมากเลย พี่ครับ ผมเป็นมือใหม่ สอนจัดทีมหน่อย ช่วยจัดทีมให้หน่อย ขอแบบลงด่านได้ด้วย แล้วก็เล่น arena ได้ด้วย ยากไหมล่ะ <laughs> บอกเลยว่ามันยากมากนะแต่เดี๋ยวจะลองจัดให้ดูนะครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าการลงด่านแล้วก็การลง arena เนี่ย มันจะมีจุดแตกต่างกันพอสมควรนะ ลง arena มันจะเป็นการที่เราวาง combo เอาไว้ ให้มันไหลลื่นไปตามนั้น แต่ถ้าลงด่านเนี่ย เราสามารถกดนู่นนี่นั่นได้ มันก็อาจจะเล่นได้ง่ายกว่านะครับแต่เดี๋ยวลองจัดดูนะครับเพื่อจะได้นะ จะพยายามแนะนำให้มันได้ดีที่สุดละกัน สำหรับการที่จะเป็นมือใหม่เนี่ย ผมมองว่า Ancient Legend น่าจะยังไม่มีกันนะครับ ดังนั้นขอตัด Ancient Legend ออกไป จะเอาแต่ Super Epic มาใส่ แล้วก็ตัว Epic ลงไปนะครับ เพื่อง่ายต่อการจัดทีมนะ Super Epic หอยนางรมเนี่ย ผมเชื่อว่าใครที่มาเล่นในแผ่นนี้น่าจะเปิดได้กัน มันเป็นตัวกิจกรรมที่น่าจะต้องมีเนอะ แล้วก็คลอตเต้นี่อาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง ดังนั้นจะเน้น Epic เป็นหลักแล้วกันนะครับไปดูกันเลย ส่วนใหญ่น้องๆจะส่งรูปทีมมานะครับถ้าใครที่ผมไม่ได้ตอบเนี่ย มาดูที่คลิปนี้เอาละกัน ก็ตัวที่แนะนำสำหรับการเป็นแนวหน้า และตอบโจทย์ในทุกๆอย่างนะครับ มองว่าเป็นไวเบอร์รี่ใส่ไปก่อนเลย1ตัว ตัวนี้ไม่มีไม่ได้นะครับ ลงด่านเทพ arena เถื่อน ตัวต่อไปที่ผมมองว่ามันพอจะเล่นได้ แล้วก็ครบๆอีก1ตัว ในหลากหลายโหมดนะครับ จะเป็น AK นะ อยู่ไหนวะ นี่ ได้มา2ตัวแล้ว แล้วก็ถ้ามาในทรงเนี้ย มันอาจจะจัดทีมที่เป็นทีมเฉพาะอย่างทีมตีไวยากหน่อย ถ้าสมบัติคุณยังไม่สูง ดังนั้นจะพยายามเซตในทีมปกติไปก่อนละกันนะครับสำหรับ arena ถ้า2ตัวนี้อยู่คืออุ่นใจใส่เอสไหมเอสใน patch นี้ก็โหดนะครับใส่เอสไป มือใหม่เนี่ยอาจจะมองว่า เฮ้ย เอสเปรสโซ่กับแวมไพร์มันยังทำยากอยู่ ใช่ครับมันทำยาก แต่ถ้าคุณเล่นได้สักระยะหนึ่งแล้ว มีทรัพยากรในการปั้นเนี่ย ผมมองว่าการปั้นเอสเป็น candy level 10 นี่ ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 อาทิตย์ ถ้าคุณทำได้มันจะเก่งมากนะครับ ดังนั้นขออนุญาตใส่ไปในทีมแล้วกันนะ เอสมาแล้ว1ตัว ก็ทรงนี้สวยนะ ลง arena ได้แน่นอนนะครับ ถ้ามีเอสแล้วก็ต้องมีตัว heal ดีๆสัก1ตัวอ่ะจัดเป็นแกะไปเลย ก็ได้นะครับ แบบนี้คือแจมและที่เหลือก็อยู่ที่ว่าเราต้องการตัว heal เพิ่ม หรือต้องการตัว damage เพิ่ม หรือต้องการตัวแทงเพิ่มมันอยู่ที่เรา ถ้าแนะนำนะครับแบบครบๆแล้วก็แทงได้ดีด้วยเนี่ย แนะนำเป็น ฟีนองเซีย ตัวนี้ยังมีอยู่ในตู้ rate นะครับ นี่ทรงนี้ก็สวยนะ ใช้ลง arena ได้นะครับสำหรับมือใหม่เซตแบบนี้แล้วแวมไพร์ทำ candy เนี่ย มันจะเป็นนี่ ฟีนองเซีย buff เอสเปรสโซ่นะครับ แล้วก็ทำ damage ไปมีแกะคอย heal เอแคคอย support เอสอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไวเบอรี่ buff ทั้งหมดได้นะครับ สวยงาม เซตนี้น่าเล่นมาก แล้วก็ลงด่าน ถ้าไม่ใช่ด่านเฉพาะที่ต้องปราบบอสนะครับ ผมว่าไปได้ไกล ทีมนี้แล้วครับ ทีมแรก ต่อไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำเอสนะครับ และทำเป็นแวมไพร์ไปแล้ว ก็ลองดูเป็นเซตนี้ เซตนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน ดูดีครับ เป็นฟีนองเซียเนี่ยไป buff แวมไพร์ใช่ไหมแวมไพร์คุณต้องทำ candy นะ ระยะเวลาในการทำก็ไม่นานนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะขยันหรือเปล่า แค่ candy เวล10เนี่ยก็เก่งโคตรๆแล้วนะ ด้วย buff ด้วย skill ตีแรง ครั้งเดียวคือฝ่ายตรงข้ามแม่งแทบตายอ่ะ ดังนั้นไปทำนะครับ ผมมองว่าเซตเนี้ยน่าจะดีที่สุดแล้วในการเล่นใน arena ของมือใหม่นะครับ แล้วก็ การลงด่านผมว่าไม่น่ามีปัญหานะ มีแวมไพร์น่าจะผ่านได้ทุกด่านที่เป็นด่านเฉพาะนะครับ ด่านปราบบอสพวกนี้ชิวๆเลย หรือจะเปลี่ยนนี่เอาตัวนี้ออกไปแวมไพร์เรามีแล้วใช่ไหม เราต้องการตัวฮิวเพิ่มอีกสักตัวก็ไปปั้นพวกพาเฟ่สมุนไพรก็ได้ เซตนี้ก็ลงด่านได้แน่นอนนะครับ ดีด้วยนะ หรือจะเป็นทับทิมทับทิมกำลังมานะครับในช่วงนี้ ลงด่าน อย่าง episode 14 เนี่ย 14 มืดนะครับ บางด่านเนี่ย damage เราจะไม่พอเว้ย แล้วถึง damage พอก็ฮิวไม่พอ ดังนั้นก็ต้องมีทับทิม ผมว่าทรงนี้ก็สวยนะ ทรงนี้ก็ได้อยู่ ต่อมาสำหรับคนที่เบื่อเอสกับแวม เนื่องจากเจอบ่อยใช่ไหม เดี๋ยวเราลองจัดให้ดู เป็นเซตฉลามก็ยังคงดีนะครับ ใน arena ผมเองก็ยังคงใช้อยู่ เป็นฉลามไป นี่ออกเป็นฉลามเอแคหน้าเป็นฟีนองเซียก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่แย่เลยนะ นี่ ทรงนี้ก็ สบาย แน่นอนลงด่านได้ยาวๆครับ ผมว่าต่อให้เป็นมือใหม่นะ ถ้าสมบัติสักเลเวล 5 ท็อปปิ้งประมาณ1เนี่ย จบ episode 10 ปกติได้สบายๆ ถ้าคุณจัดแบบนี้นะครับ เพราะผมเองก็ชิวๆเหมือนกัน ในเซิร์ฟ dark ก็ลุยง่ายๆนะครับ หรือจะเอาไปในทางสายเฉพาะนิดหนึ่งแต่ สายเฉพาะเนี้ยผมมองว่ามือใหม่ก็น่าจะทำได้ไม่ยากนะครับและตัวก็ใช้ได้แน่นอนด้วยก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ลงด่านได้แน่นอนมีฟักทอง combo กับแกะแล้วก็ฟาดฟันไปเรื่อยๆสมบัติอาจจะใส่แบบนี้ไปก่อนก็ได้หรือถ้าจะเอาชัวร์กว่านี้แล้วเป็นสายเฉพาะจริงๆนะครับ แล้วน่าจะพอเล่นได้ในคนที่ระดับใกล้เคียงกันสมบัติพอๆกัน ผมว่าเซตนี้ตอบโจทย์มาก นี่ ก็ดีแต่ว่าสมบัติอาจจะเป็น summon นะครับ เอาเอแคออกไปใส่เป็นหอยนางรมอ่ะโอ้โหเซตนี้นะเป็นเซตที่ ลงด่านเทพที่สุดแล้วส่วนตัวนะผมมองว่าเซตนี้ดีที่สุดไม่ใช่แค่มือใหม่นะครับมือเก่าก็ใช้กันเว้ยผมใช้ทีมนี้จบ episode เท่าไหร่วะ4 master หลายๆด้านคือใช้เป็นเซตนี้ก็ทางนั้นไม่ใช่แค่ผมนะครับระดับ top เซิร์ฟทุกคนก็ใช้เกือบจะหมดเลยอาจจะมีการเปลี่ยนสลับนู่นนี่นั่นไปแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเซตนี้ดีสุดแล้วการลง arena ก็โคตรจะตอบโจทย์นะครับสมบัติไม่ต้องสูงหรอกเอาแค่เวล5ขึ้นไปสมบัติ summon นะเวล5ขึ้นไปก็ใช้ได้แล้วหรือถ้ามือใหม่จริงๆเนี่ยขอแค่มีสมบัตินี้ก็พอแล้วจริงๆไปเน้นท็อปปิ้งเอาก็จะถือว่าดีมากๆเลย นี่ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับที่ผมมองว่ามันลงได้ทั้ง arena แล้วก็ PVP นะ เลยมาอันเดียวกันนี่ว่าลงได้ทั้ง arena แล้วก็ลงด่าน <laughs> มันก็จะมีบางคนชอบตีไวใช่ไหมตีไวในปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ามือใหม่ทำยากนะแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟพวก dark เซิร์ฟอะไรพวกนี้มันยังพอทำได้อยู่ดังนั้นเดี๋ยวลองแนะนำดูนะครับ ตีไวในปัจจุบันมันจะ ไม่ค่อยเหมือนกับ season เก่าๆนะมันจะเป็นประมาณนี้ผมก็ใช้อยู่ลงด่านได้ดีนะครับจบ episode 14 แล้วแต่บางด่านที่เป็นด่านเฉพาะนี้ยังไม่ผ่าน เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นฟีนองเซีย และตัวข้างหลังนี้อาจจะเป็นแกะเป็นตัว heal หรือเป็นตัว damage ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ถือว่าลงด่านได้ฉลุยเนี่ยประมาณนี้แหละ buff พระคุมก็ลงนี่ แล้วก็ลงตัว heal ตัวหนึ่งมันจะได้ heal ไวๆหรือเราต้องการ save หน่อยก็ไปใส่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ทรงนี้คือโอ้โหตอบโจทย์มากลง arena ได้ดีมากๆนะครับเพราะว่ารูปแบบทีมมันสวยหรือจะเอาแบบนี้ไปเลย นี่อันนี้คือ เทพทุกอย่าง arena แล้วก็ลงด่านแต่ถ้าลงด่านเนี่ยใส่เป็นแกะจะดีกว่านะครับแบบนี้นะก็ลองประยุกต์ดูพูดแบบนี้มันอาจจะรวมๆแล้วก็กำกวมแต่ว่าเราต้องไปต่อยอดกันเอาเองเพราะบางคนน่ะผ่านด่านไม่เหมือนกันเว้ยบางคนก็อาจจะฟุกผ่านบางด่านได้ง่ายๆบางคนแม่งเล่น10รอบยังไม่ผ่านเลย ถูกไหม อย่างผมอะมีอยู่ด่านหนึ่งแม่งติดแบบวันสองวัน พออีกวันหนึ่งมานั่งเล่นแบบกดไปงั้นแล้วปล่อย auto ชิวๆเลย แม่งผ่านเฉย <laughs> แล้วเราจะกดทำไม มันแล้วแต่ดวงด้วยนะครับแต่เซตที่แนะนำจะประมาณนี้นะ ถือว่าดีทุกเซตนะครับทุกคน อยู่ที่ว่าเราจะไปประยุกต์กันแบบไหนนั่นเอง หลักๆประมาณนี้ ถ้าแนะนำจริงๆนะครับ ไปทำ meta เลย meta ก็จะเป็นแวมเอสใช่ไหม แต่มือใหม่อาจจะตึงมือนิดนึง ต้องขยันนะครับ ประมาณนี้แหละ เนี่ย สมบัติใส่เป็นนี่ เนี่ย แค่นี้ก็จะเทพทุกอย่าง ลงด่านมีเอสที่ทำ candy อ่ะ มันจะแบบ damage มันได้ครบมาก แวมไพร์คอยปราบบอส damage เดี่ยวรุนแรง ตอบโจทย์จริงๆ ส่วนบางคนที่มี Ancient Legend นะครับ ถามว่ามันเก่งไหม ในกรณีที่แวมกับเอสถ้าคุณจะปั้นแล้วมันยังไม่ได้ทำ candy เนี่ย ผมว่าราชินีกับนางฟ้าจะเก่งกว่า แต่ถ้าเอสกับแวมไพร์ทำ candy แล้ว มันจะเก่งกว่านางฟ้ากับราชินีนะครับ ก็ชั่งใจดูนะ ว่าคุณอยากได้ทีมประมาณไหน ลองประยุกต์กันดูอ่ะ มาตอบให้แล้วนะครับสำหรับคนที่ให้จัดทีมให้หน่อย ขอแบบเล่นได้ทั้งทุกโหมดอะมาตามนี้เลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย